สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราสองคนอยู่กับเจ้าเฮลิคอปเตอร์ KA 32 จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทยที่มาประจำพื้นที่เชียงใหม่ เพื่อพร้อมปฏิบัติการในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันของพื้นที่ภาคเหนือค่ะ
ส่วนการปฏิบัติงานอื่นๆในวันนี้มีอะไรบ้างเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับสภาพอากาศภาคเหนือในวันนี้นะคะ อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากที่จังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนในวันที่ 28-30 มีนาคม ฝนฟ้าคะนอง40%-60%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง คุณภาพอากาศในวันนี้ เริ่มต้นที่ค่า PM 2.5 อยู่ที่ 9-22 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ AQI อยู่ที่ 10-23 อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก และเมื่อนำค่า PM 2.5 ไปเปรียบเทียบกับเมื่อวาน มีค่าคุณภาพอากาศเพิ่มสูงขึ้นเกือบทุกจังหวัดยกเว้น อำเภอเมือง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยา จังหวัดสุโขทัย จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดพิจิตร จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดอุทัยธานี ที่ค่าคุณภาพอากาศลดต่ำลง ส่วนจุดความร้อนในวันนี้พบ 32 จุด พบมากที่สุดจังหวัดพิษณุโลก โดยเมื่อนำจุดความร้อนไปเปรียบเทียบกับปี 63 พบว่าลดลง 2,550 จุด และเปรียบเทียบในปี 64 ลดลง 233 จุด ส่วนในประเทศเมียนมาพบ 85 จุด ลาวพบ 117 จุด และกัมพูชาพบ 93 จุด โดยสรุปแล้วภาพรวมพื้นที่เผาไหม้ลดลง แต่ค่าฝุ่นละอองเพิ่มขึ้นเล็กน้อย สภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ส่วนการปฏิบัติงานวันนี้ พันเอกสมจริงกอรี เลขานุการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในการประชุมกอรมน 17 จังหวัดภาคเหนือ เพื่อติดตามสถานการณ์และแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในพื้นที่รับผิดชอบ พันเอก Pongyut Ngamkasem หัวหน้าส่วนปฏิบัติการ พร้อมฝ่ายอำนวยการ ร่วมพิจารณาแนวทางการใช้อากาศยานในการดับไฟป่าพื้นที่เข้าถึงยากใน 17 จังหวัดภาคเหนือ ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมมณฑลทหารบกที่ 37 ร่วมรับฟังสรุปผลการปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าของพื้นที่ตำบลนางแลและเขตรอยต่ออำเภอ ณ ศูนย์อาสาสมัครป้องกันไฟป่า บ้านนางแลใน ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย การลงพื้นที่พบผู้นำชุมชนและชาวบ้าน เพื่อประชาสัมพันธ์และรณรงค์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ต่างๆ ได้แก่ ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมมณฑลทหารบกที่ 34 ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมกรมทหารราบที่ 7 กองพลทหารราบที่ 4
ครับพวกเราพร้อมปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มที่เพื่อให้ภาคเหนือของเราเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามต่อไปครับ